ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับน้องก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Blade Ball นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีๆนะครับก็คือถ้าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนโค้ดแบบฟรีๆนะครับก็คือรอกันมาทุกสัปดาห์นะครับเนาะอยากให้พี่แจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็มีโค้ดดีๆมาให้นะครับและเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับที่แบบว่าเป็นแบบแอดมินนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับคลิปนี้นะครับทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะเป็นการแจกโค้ดแล้วก็รีวิวของฟรีนะครับเนาะว่าของฟรียังมีกิจกรรมตัวไหนนะครับที่ยังรับได้บ้างนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือยังไม่มี Robux นะครับคลิปนี้พี่แจก Robux นะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูขึ้นไปนะครับพี่แจก Robux ฟรีๆ500 Robux นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ Robux แบบฟรีนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่เติม Robux ให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะคลิปไหนถึงมาทวง Robux จากพี่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะก็คือสำหรับโค้ดใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามาหรือว่าของฟรีที่อัปเดตเข้ามามีอะไรบ้างนะครับเราไปรีวิวของฟรีกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่แบบว่าจะไปแจกโค้ดนะครับสำหรับกิจกรรมของฟรีนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมคริสต์มาสเหมือนเดิมนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับและยังไม่ได้หมดไปนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถเล่นได้ทุกคนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะอันแรกก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะแล้วก็จุดที่2นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเอฟเฟกนะครับเนาะสำหรับจุดที่2นะครับทุกคนสำหรับจุดที่2นะครับก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเอฟเฟกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจามแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถสุ่มแบบฟรีๆได้นะครับก็เข้ามาสุ่มได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือ1ครั้งนะครับอยู่ที่ 150นะครับเนาะโทเค็นเท่านั้นนะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเป็นวงล้อนะครับเนาะสำหรับสายฟรีเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะและหลายคนถามพี่มานะครับเนาะว่าพี่ยังเล่นหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า map นี้นะครับพี่จะเข้ามาแจกโค้ดเฉพาะแจกโค้ดเท่านั้นนะครับเนาะถามว่ายังเล่นหรือเปล่านะครับส่วนเล่นพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็คือพี่จะมานะครับเนาะก็มี2ตอนนะครับก็คือ1เลยนะครับก็แบบว่าเข้ามาแจกของให้แบบฟรีๆนะครับเนาะ2เลยนะครับก็คือแบบว่าเข้ามานะครับเนาะแจกโค้ดให้แบบฟรีๆหรือว่ามาอัปเดตโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่า1สัปดาห์นะครับเนาะจะมีแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับเนาะในการอัปเดตโค้ดใหม่นะครับเนาะแล้วก็ต่อมากิจกรรมสายฟรีก็เป็นทางด้านของกิจกรรม login แต่ละวันนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ season shop นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่ยังเล่นได้อยู่และเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็น่าจะตอบโจทย์สายฟรีแน่นอนนะครับเพราะว่าของฟรีเยอะจัดๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับและเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้พี่จัดให้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไว้ให้ดีกว่านะครับทุกคนสำหรับโค้ดนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับรับประกันนะครับเนาะว่าได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีโค้ดใหม่นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับรับประกันนะครับเนาะว่าใส่ได้แน่นอน 1000% นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าโค้ดนี้นะครับเนาะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับถ้าคนไหนยังไม่เคยใส่นะครับจะใส่ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเคยใส่ไปแล้วนะครับจะสามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะจะไม่สามารถใส่ซ้ำได้อีกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่จะกดใส่สุดๆให้ดูตรงนี้เลยนะครับเนาะว่ายังใส่ได้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือใส่ได้จนถึงวันอาทิตย์ที่จะมาถึงนี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะกดใส่ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตรงนี้หรือว่าโค้ดตรงนี้หลายคนบอกมานะครับว่าเมื่อไหร่พี่จะอัปเดตโค้ดให้ดูนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาอัปเดตโค้ดให้ดูแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอย่าลืมมาไปใส่กันด้วยละกันนะครับโค้ดดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าโค้ดดีๆแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่า อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ก็กดใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็ใส่โค้ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดดีๆนะครับเนาะแล้วก็โค้ดใหม่ๆนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าลืมละกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดดีๆประมาณนี้นะครับที่จะมาทุกๆ1สัปดาห์นะครับเนาะสำหรับการแจกโค้ดประมาณนี้แล้วก็การแจกของนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็มาแจก Robux มารีวิวกิจกรรมสายฟรีแล้วก็มาแจกโค้ดนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าดูมาถึงจุดนี้นะครับเนาะถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่นะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนและถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์หลักในช่องนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับหรือว่าทางเฟซได้เลยนะครับก็ยังรับสปอนเซอร์หลักเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ฝากเข้ามานะครับเนาะถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับก็สนับสนุนกันได้นะครับก็มาจ้างกันได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแต่ถ้าจะโอนเงินมาธรรมดานะครับก็คือพี่ไม่เอานะครับเนาะแบบนี้นะครับก็คือแบบว่ากดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันดีกว่าแบบนี้ดีกว่านะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย